ตัวเองเป็นคนดีมากนะ หนูทำงานอะไรก็ได้ที่แบบมันไม่ใช่แบบนี้ ถูกไหม แต่ความชอบของทุกคนทุกคนจะไม่เหมือนกัน แต่บางคนเขาก็อาจจะชอบในทางนี้ แต่แต่สำหรับหนูหนูหนูไม่ชอบในทางนี้แบบว่า เออต้องไปทำงานแลกตัวเองหาหาเลี้ยงพ่อแม่หาหาเลี้ยงตัวเองแบบเนี้ย ถูกไหม อืมแค่อยากจะบอกให้ทุกๆคนรู้ว่าเออหนูไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น แต่หนูก็ไม่ใช่ว่า หนูก็ไม่ใช่ว่าพูดว่าตัวเองดีมากหรอก คนเรามันก็ยังมีข้อดีและข้อเสียกันทั้งนั้นทุกๆคน ข้อดีข้อเสียของทุกๆคน แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ มันไม่มีใครหรอกที่แบบดีพร้อมไปหมดทุกอย่างอะถูกไหม อ่าเราอาจจะไม่ชอบทางนี้เราก็อาจจะไม่ไปดีตรงนู้นอะไรเงี้ย คนเรามีทั้งดีและไม่ดีมันเหมือนกันทุกคนไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย มันมันไม่มีใครหรอกที่ดีเสมอไปหมดทุกอย่างอะถูกไหมครับ อย่าไปใส่คำพูดของคนใช่ค่ะ น้องไม่เคยใส่ใจคำพูดของคนอื่นที่แบบว่าอ่าถ้าน้องไม่ชอบอะไรน้องก็แค่ผ่านหรือน้องบล็อกไปแค่นั้นเองน้องไม่ด่าคนอื่นหรอกแต่ส่วนมากบางคนมันก็เคยมีที่แบบมาว่าเราอะไรอย่างเงี้ยไง มาทำงานอยู่ในสวนทุ ทุเรียนพี่มั่ง <laughs> เออสวนทุเรียนพี่อยู่ไหนอะว่าแต่ชอบกินทุเรียนอยู่เหมือนกันนะ เป็นคนสุดแต่ว่าทุเรียนมันจะแพงดิจะกินบ่อยไม่ได้นะ <laughs> น้องสวยนะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันค่ะ สวัสดีครับ คนสวยนี่ห้าโมงแล้วหรอ น้องจะต้องลงไลน์แล้วมั้งเนี่ย คือน้องเคยบอกทุกคนว่าน้องจะลงไลน์เห็นไหมน้องโมแต่นั่งมั่วใช่ไหม โมแต่นั่งมั่วคุยกับเวลามีคนคุยก็แบบนี้แหละ โอ้อยู่ใต้เลยเหรอสุราษฎร์ใช่ไหม ชุมพร โอ้ ชุมพรเหรอ สวยน่ารักจังขอบคุณมากค่ะขอบโอ๊ยอะไรหยดใส่หัว นึกว่านกขี้ใส่หัวน้ำหยดใส่หัว นั่นแหละมันจะเป็นแบบนั้นแหละ คือเมื่อวานมันจะมีคำพูดที่แบบคำถามที่หลาย ๆ อย่างที่หนูไม่โอเค แต่หนูก็ไม่ได้ แต่หนูก็ไม่ได้ตอบโต้หรือว่าคนอื่นกลับเนาะ คือเมื่อวานมันจะมีผู้ชายหลาย ๆ คนที่บางคนก็ แต่หนูก็ไม่ได้โกรธหรืออะไรของเขาหรอก แต่ว่ามันมีผู้บางคนที่แบบว่าอ่านั่งนั่งยกขาหน่อย นั่งแหกขาหน่อย ใส่กางเกงในสีอะไรแบบเนี้ย คือมันเหมือนคำพูดบางคำก็เหมือนแบบว่า ยังไงอะ คือที่คุณเข้ามา ที่คุณเข้ามาคุยกับหอม คือคุณต้องการอยากรู้แค่นี้ คุณต้องอยากเห็นแค่นี้หรอ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ งั้นคุณเข้ามาแบบไม่ได้ต้องการที่ว่าอยากเป็นเพื่อนคุย หรือว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือคนเรามันไม่จำกัดหรอก คือว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนหรือพูดภาษาอะไร มันสามารถที่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรู้จักหรือว่าเป็นอะไรกันได้ใช่ไหม ไม่ได้เกี่ยวว่าเราต้องเป็นคนไทยก็ต้องเป็นเพื่อนคนไทยหรือเราไม่ใช่คนไทยแล้วเราเป็นเพื่อนคนไทยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม คนไหนดีกับเราเราก็คือแบบคบ คนไหนไม่ดีเราก็แค่แบบว่าเออปล่อยผ่านไปแค่นั้น จริง ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกคน บางคนก็อาจจะเข้าใจ บางคนก็อาจจะรำคาญหนูไป เริ่ม